สวัสดีครับ วันนี้มาคัดของเก่า เหมือนเดิมนะครับ มาคัดของเก่าวันนี้ วันหยุดวันอาทิตย์เราก็มาคัดครับ เที่ยวห้าวถุงเลย คัดไว้ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวมันสะสมเยอะแล้วมันจะเหนื่อย ถ้าเราแกะ ไปเรื่อยๆ มันจะไม่เหนื่อยอาทิตย์นึง อาทิตย์นึงถ้าว่างก็ มาแกะนะครับ อาทิตย์นึงว่างก็มาแกะ อาทิตย์นึงก็มาแกะทีนึง เพราะว่าถ้าเอาไว้ เยอะๆแล้วมันเหนื่อย เขาจะเก็บมาให้ไง พวกพระเก็บมา เก็บมากอง เขาจะก็มาเก็บมากองไว้ให้ ใส่ถุงไงแล้วถุงไว้หน้าห้อง แล้วเราก็มาแกะ เพราะว่าถ้าไม่แกะ เราไว้เยอะๆมันจะเหนื่อย แกะ วันอาทิตย์ เนี่ยแกะอย่างนี้นะขวดเปื้อนๆไม่เอานะเขา เขาเทดูเลยนะทุกวันเนี้ยเพราะว่าเขากลัวเจอยัดไส้ไง แต่เอาที่มันสะอาดสะอาด อย่า เพื่อนๆก็ไม่ได้เพื่อนๆก็ ไม่เอา ถ้าเขาเทออกมาเจอเขาหักแล้วนะ ถ้าเราเลือกไปแล้วนี่เราบอกคัดมาแล้ว เขาจะไปนั่น ผมก็ เยอะๆนะเอาไปขาย ก็ เนี่ยสองเดือน บางทีก็สองเดือน ถ้าได้กระดาษ บ่อยๆก็ จะไปเครื่องใช้ไฟฟ้าบ่อยๆอ่ะ บางทีบางเจ้าเขาแกะไง ผมก็จะได้ ได้มาเราเก็บสะสมอะถ้าได้เยอะเราก็รีบเอาไปขาย เราก็มาคัดเงี้ย ขวดเหล้าขวดเบียร์ แล้วก็เอาไป ขวดเหล้าขวดเบียร์ คัดใส่กล่องใส่กล่องเวลานั่นมา เวลาไปขายเราก็ยกขึ้นเลยไม่ต้อง หลายเดือนนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ ขายวันต่อวันนั่นแหละหลายอันนี้ก็ อันนี้สองอาทิตย์เนี่ย สองอาทิตย์แค่เนี้ย สองอาทิตย์ ก็เยอะอยู่นะ เมื่อก่อนไม่มีคนเก็บ ผมก็เลยเก็บพอเขาเห็นผมเก็บเขาก็เก็บตามอีก อืม คนไทยมัน เรื่องปกตินะ ฝามันเนี่ยฝามันเราจะแยกก็ได้นะขวดพลาสติกเนี่ย ฝามันเราแยกก็ได้ ฝาเนี่ยเราแกะออกแยกก็ได้ก็ขายได้ มันราคา มันราคาเดียวกันกับขวดพลาสติก เราก็ไม่ต้องแยกไงแต่ ราคาจะแพงกว่ากันนิดหน่อย มีน้ำต้องเททิ้งนะ อย่าไปโกงเขา เขาจับได้แล้วเขาก็จะไม่ไว้ใจเรา แต่มีเยอะพวกที่จอมโกงอ่ะ เราอย่าไปโกงเขาเลย ผมก็เก็บไว้ นู่นบางทีสองเดือนสามเดือนก็เอาไปขายที่ก็เยอะๆ ถ้าขวดไม่สะอาดเขาก็ไม่เอานะ ต้องให้สะอาด ถ้ามีขี้บุหรี่อะไรเงี้ย มีน้ำหมากเงี้ยเขาไม่เอานะ เขาหักราคาเราเลยนะ เราต้องทิ้งไปเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม